สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเราอิ๋ว AADIIW อีกเช่นเคยนะคะ การกลับมาเจอกันแบบนี้นะคะ หลังจากที่หายไปนาน แน่นอนเลยว่าต้องมีอะไรดีๆมาแนะนำกันนะคะ และวันนี้ค่ะขอต้อนรับปีใหม่นะคะ ด้วยไอเทมสุดโปรดนะคะ เป็นไอเทมเด็ดเลยที่รับรองว่าโดนใจคนที่ผิวมีริ้วรอยแน่นอนค่ะ และสกินแคร์ที่เราจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ นี่เลย อันนี้นะคะคือ Trylagina Ultimate Collagen Serum นะคะ หรือว่าเซรั่มกระปุกแดงในตำนานนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่เขาเน้นในเรื่องของความอ่อนเยาว์ของผิวนะคะ คืนความอ่อนเยาว์ความกระจ่างใสความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ซึ่งเหมาะกับผิวของสาววัย สามสิบ แบบเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็สาวที่มีลูกแล้วนะ โดนลูกดึงคอลลาเจนออกไปจากผิวนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆจริงๆ ซึ่งถ้าใครได้เคยดูคลิปเก่าของเรานะคะ ลองไปย้อนดูเราเคยรีวิวตัว Trylagina ตัวนี้ไปแล้วนะทุกคน แต่ว่าตอนนั้นนะใช้แล้วชอบมากๆเลย แม่เราก็ชอบนะคะ ให้แม่ใช้ด้วย แต่ว่าก็มีหยุดใช้ไปนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบลองไง ก็คือลองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็เลิกใช้น้องเขาไปจนกระทั่งมีลูกแล้วเริ่มมีปัญหาผิวนะคะ ผิวเริ่มดูแบบหย่อนคล้อย ดูแบบ ดูแก่อะเออ ก็เลยกลับมาใช้น้องเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะบอกเลยว่าต้องกลับมาตายรังจริงๆ คือไม่ว่าจะไปใช้ตัวไหนมา ตัวนี้คือเอาอยู่ อ่ะ มาทำความรู้จักกับน้องเขาเต็มๆกันดีกว่านะคะ เริ่มที่มาดูที่แพ็กเกจกันก่อน เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แพ็กเกจมาเป็นกล่องใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็เปิดมานะคะ ก็จะมีตัวครีมอยู่ด้านในอันนี้นะคะ คือเป็นกระปุกสีแดงแบบนี้เลย นะคะ อันนี้ก็คือจริงๆเราใช้ไปแล้วแหละ เออ แต่เอามาให้ดูนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี้ยเขาก็จะมีที่เปิดออกมานี้นะคะ มีไม้พายอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ คือเขาจะมีไม้พายมาให้ด้วย ซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะ เวลาเราใช้อ่ะ เราก็ใช้ไม้พายตักไปได้เลยนะคะ มันก็จะลดเรื่องการปนเปื้อนเรื่องเชื้อโรคอะไรที่มาจากมือเราเข้าไปอยู่ในกระปุกครีมเนาะ อันนี้ก็คือดีมากๆเลยนะในส่วนของปริมาณที่เขาให้มานะคะ ก็มาถึง สามสิบ กรัมเลยทีเดียว ก็คือเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นนะคะ แต่ว่าราคาเต็มของเขาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็ แล้วแต่โปรเลย ส่วนใหญ่ก็จะมีโปรลดราคาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ในช่วงนั้นๆเนาะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเขากันบ้างดีกว่านะคะ นี่เปิดออกมาให้ดู ใช้ใกล้หมดแล้วนะคะ มันเห็นไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวควักให้ดู <laughs> เขาจะเป็นเนื้อเจลแบบเจลแบบเนี้ย เออ เนื้อเขาเนี่ย เหมือนจะหนักใช่ไหม เพราะว่ามันอยู่ตัวมากเลย แต่ว่า บอกก่อนว่า นุ่มมากเพราะเกลี่ยไปแล้วไม่หนักเลยจ้ะเบาผิวมากทุกคนคือมันไม่เหนอะเลยสามารถใช้เยอะๆได้เลยอย่างกลางคืนน่ะก็สามารถใช้เป็น sleeping mask ได้เลยนะคะใช้กลางวันและกลางคืนได้เลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่มันเบาผิวอ่ะมันไม่เหนอะแต่ว่ามันให้ความชุ่มชื้นได้ดีแล้วก็ถ้าไม่ได้ทาแบบโบกหนามากๆทาในปริมาณปกติมันก็จะซึมเข้าผิวได้เร็วนะคะอันนี้ก็คือดีงามมากๆเนี่ยพอให้ดูเห็นปะมันเริ่มซึมเข้าผิวไปแล้วแต่ว่ามันยังทิ้งความชุ่มชื้นเอาไว้ให้อยู่มันไม่เหนอะผิวเลยคือ ดีมากๆใช้กลางวันได้รับรองไม่หน้าไม่เยิ้มแถมเครื่องสำอางติดทนอีกต่างหากอ่ะต่อไปนะคะเราก็มาทำความรู้จักกับสารสกัดของเขากันบ้างนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็น soluble collagen นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวของเราเนี่ยมันเนียนนุ่มนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือ อี พี เอส ซี Fill P นะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยทำให้ริ้วรอยเรามันดูจางลงนะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัว Cellulite Extract ค่ะตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยมันสว่างกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะและจากที่เราได้ใช้มานะบอกเลยว่ามันเป็นตามนั้นจริงๆทุกคนเพราะว่าผิวเราอะเป็นผิวของแม่ลูกอ่อนใช่ไหมนอนน้อยแต่นอนนะผิวมันก็จะดูแบบแห้งๆดูเหี่ยวๆดูไม่ชุ่มชื้นมันแก่ทุกคนคือตอนเนี้ยผิวมันดูชุ่มขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะผิวมันดูชุ่มฉ่ำอิ่มน้ำเหมือนคนนอนเยอะเอออันเนี้ยคือแบบดีงามมากเลยและที่สำคัญคือเราใช้ติดต่อกันอ่ะมันทำให้เราแต่งหน้าได้ติดทนมากขึ้นเอออันเนี้ยคือ work มากนะคะแล้วก็ ในเรื่องของริ้วรอยนะคือใช้มารู้สึกว่าผิวหน้ามันดูเด็กลงจริงๆทุกคนรอยเล็กๆอ่ะ ค่อยๆค่อยๆจางค่อยๆจางไปก่อนมันจะดูมันจะดูแบบหน้ามันจะดู fresh ขึ้นนะคะแต่ว่าในส่วนของใครที่มีริ้วรอยลึกร่องเยอะๆมากๆอันนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะอย่าเพิ่งรีบนะทุกคนแต่ว่าลองดูผลลัพธ์อะเราถ่ายรูปเก็บไว้เลยตั้งแต่ before นะคะแล้วก็ลองใช้หมดกระปุกแล้วมาดูนะหน้าคือแบบเหมือนลดอายุจริงๆอันนี้ confirm และถ้าถามว่าชอบขนาดไหนนะคะทุกคนบอกเลยว่าชอบมากให้คะแนนไปเลยสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มค่ะทุกคนเพราะว่าชอบมากขนาดที่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไปตุนเพิ่มนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเราใช้เยอะมากเลยเพราะว่ามันจะหมดแล้วทุกคนเห็นปะเออเราต้องไปตุนแล้วเพราะว่ากลางคืนเราใช้เป็นแบบ sleeping mask ด้วยเนาะเพราะว่าเราแบบนอนน้อยอ่ะเออตัวเนี้ยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีมากๆคือตอบโจทย์มากๆก็คือต้องซื้อซ้ำนะคะเป็น item ที่แนะนำเลยนะคะยิ่งช่วงปีใหม่เนี่ยใครอยากให้ของขวัญวันเกิดคุณแม่ของขวัญวันปีใหม่ของขวัญวันเกิดอะไรล่ะให้ของขวัญวันปีใหม่คุณแม่ญาติพี่น้องเพื่อนๆอะไรเงี้ยซื้ออันนี้กระปุกเดียวตอบโจทย์ทุกคนรักแน่นอนและสำหรับใครนะคะที่อยากลองซื้อมาลองใช้เองนะคะก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะคะไปลองทักเพจเขาที่เพจของ Trylagina ก็ได้นะคะไปสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้เลยและก็ถ้าซื้อนะคะขอบอกกระซิบบอกนิดนึงว่าถ้าบอกว่ามาจากรีวิวของ AADIIW นะคะก็จะได้รับส่วนลดหรือว่าโปรพิเศษอะไรอีกด้วยนะอันนี้แอบกระซิบบอกเลยรับรอง คุ้มลองหาดูนะคะ วันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ แน่นอนว่าถ้ากลับมานะคะ จะต้องหาอะไรเด็ดๆดีๆมาบอกต่อกันแน่นอน ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เนาะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย